ตำรวจสภ.จุนจังหวัดพะเยาสืบทราบว่ามีหนุ่มรายหนึ่งมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้านจึงวางแผนติดตามจับกุมตัวนายพิรุณถาวรอายุ สามสิบสอง ปีจนกระทั่งพบตัวขณะขับขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนบ้านสักพัฒนาตำบลหงหินอำเภอจุนจังหวัดพะเยาจากนั้นจึงแสดงตัวเรียกให้หยุดและทำการตรวจค้นพบกระเป๋าหนังสีน้ำตาลสะพายอยู่โดยการตรวจค้นข้างในกระเป๋าพบยาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกเม็ดจากนั้นนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านโดยขณะนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปตรวจค้นในห้องนอนที่บ้านนั้นผู้ต้องหาได้ทำการขัดขืนและจะวิ่งหลบหนีตำรวจจึงช่วยกันไล่จับกุมตัวไว้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจากการตรวจค้นที่บ้านไม่พบของกลางเพิ่มเติมโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ายาเสพติดเป็นของตนเองซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการขยายผลหาเครือข่ายเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน พลตำรวจตรีอนุภาพศรีนวลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาห้าคนพร้อมกับของกลางและคดีพยายามฉ้อโกงประชาชน ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจสภ.สวนผึ้งได้รับแจ้งจากนางสาวมะลิบุญทินว่ามีกลุ่มคนร้ายขับรถยนต์กระบะโตโยต้าสี่ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียนผพึ่งสบฤษีหนึ่งสี่เก้าแปดขอนแก่นโดยมีพฤติการจะมีผู้หญิงสองคนแต่งตัวเรียบร้อยจากนั้นอ้างว่าเป็นตัวแทนบริษัทจำหน่ายสินค้าในราคาถูกโดยจะตระเวนขายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศและติดสติกเกอร์ยี่ห้อดังพร้อมทั้งหว่านล้อมกับชาวบ้านหลงเชื่อและซื้อสินค้าเมื่อลูกค้าหลงเชื่อตกลงซื้อสินค้าปรากฏว่าไม่ใช่สินค้าที่บอกมาและเป็นราคาที่แพงกว่าท้องตลาดแต่พอลูกค้าไม่ซื้อก็จะมีชายอีกสามคนที่นั่งรออยู่ในรถออกมาพูดจาข่มขู่จึงโทรศัพท์แจ้งกับตำรวจให้ติดตามจับกุมพร้อมทั้งแจ้งความร้องทุกข์ไว้เป็นหลักฐานซึ่งต่อมาตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายไว้ได้ทั้งหมดห้าคนโดยทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าสินค้าที่นำมาจำหน่ายนั้นเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนอกจากนี้ยังได้ใช้วิธีจับฉลากโดยให้ผู้ซื้อจับฉลากและมีราคาบอกว่าได้สินค้าในราคาถูกหากจับไม่ได้ก็จะเสียเงินฟรีกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน ชาวบ้านชุมชนคำหอยตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าได้รับความเดือดร้อนจากท่อประปาแตกน้ำเจิ่งนองบนถนนซึ่งท่อประปาที่อยู่ใต้ถนนรั่วมานานโดยเกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนคำสายทองวิทยาชุมชนคำหอยซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณหน้าโรงเรียนคำสายทองวิทยาพบเห็นน้ำไหลเจิ่งนองตามถนนเนื่องจากมีน้ำไหลแตกออกมาจากบริเวณตรงกลางซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นท่อประปาอยู่ใต้ถนนโดยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเนื่องจากถนนมีน้ำเจิ่งนองไหลเป็นระยะทางยาวโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าและช่วงเย็นเนื่องจากเป็นเส้นทางหลักบริเวณหน้าโรงเรียนคำสายทองวิทยา การสัญจรในเวลาเร่งด่วนทำให้รถติดยาวและเกิดอุบัติเหตุบ่อย โดยที่ผ่านมาชาวบ้านได้แจ้งประปาจังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เข้ามาแก้ไขดำเนินการจนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ประปาเข้ามาแก้ไขให้ซึ่งในปัจจุบันจากการที่มีการรั่วแค่เพียงจุดเดียวกลายเป็นสองจุดอยู่บริเวณกลางถนนจำนวนน้ำก็เพิ่มมากขึ้นจึงอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าไปแก้ไขให้โดยเร็วเนื่องจากชาวบ้านที่สัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อน ไกลสมุทรนามโพไซรายงาน ตำรวจสภ.กระสังจังหวัดบุรีรัมย์เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าหมู่ที่ห้าตำบลบ้านปลืออำเภอกระสังพบนายลมร่าเริงยิ่งอายุห้าสิบสองปีเจ้าของบ้านถูกยิงบริเวณขาซ้ายและราวนมรวมสองนัดโดยทางหน่วยกู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนแล้วส่วนผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจชัยยงแจ่มรุ่งโรจน์อายุห้าสิบสามปีตำรวจสภ.กระสังซึ่งเป็นสายตรวจตำบลบ้านปลือ จากการสอบถามนางสาวเอนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปีลูกสาวผู้บาดเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนั้นตนอยู่หลังบ้านมีเพื่อนบ้านมาบอกว่าพ่อจะถูกยิงจึงรีบวิ่งมาดูพบว่าพ่อกับดาบตำรวจชัยยงกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่โดยในมือตำรวจยังถือปืนไว้ด้วยตนจึงเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานโชคดีที่พี่ชายของตำรวจและเพื่อนบ้านเข้ามาห้ามและแย่งปืนไว้ได้ไม่เช่นนั้นพ่อตนต้องถูกยิงจนตายอย่างแน่นอนทางด้านนายชัยยาแจ่มรุ่งโรจน์อายุหกสิบปีซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจชัยยงและผู้เข้าไปห้ามเล่าว่าบ้านน้องชายและบ้านคนที่ถูกยิงอยู่ตรงข้ามกันที่ผ่านมามักจะมีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำเนื่องจากบ้านฝั่งตรงข้ามของน้องชายนั้นมักจะเปิดเพลงเสียงดังน้องชายซึ่งมีหน้าที่เป็นตำรวจตำบลจึงเข้าไปห้ามไม่ลดเสียงเป็นประจำโดยวันนี้ก็มีการเปิดเพลงเสียงดังอีกและน้องชายน่าจะเข้าไปตักเตือนก่อนที่ฝ่ายผู้บาดเจ็บจะมาท้าต่อยถึงหน้าบ้านจากนั้นจึงมีเรื่องทะเลาะกันและมีเสียงปืนดังขึ้นโดยมีการชุลมุนแย่งปืนตามคลิป โดยทางด้านพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับสภ.กระสังกล่าวว่าดาบตำรวจชัยยงมือปืนปกติจะเป็นคนจริงจังกับการทำงานตรงไปตรงมาจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าฝั่งดาบตำรวจชัยยงน่าจะอัดอั้นมานานในเรื่องการเปิดเพลงเสียงดังจนถึงขั้นเขียนข้อความติดกับฝาบ้านของตัวเองลักษณะระบายความในใจเหมือนอัดอั้นมานานส่วนสาเหตุจะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดว่าจงใจยิงหมายชีวิตหรือปืนลั่นระหว่างชกต่อยกันโดยพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย วาทิตแสนทุปีรายงาน ที่โรงแรมรอยัลฮิลล์อำเภอละงูจังหวัดสตูลนาวาเอกจุมพลสนอพินรองผู้อำนวยการศูนย์บริการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดการอบรมความรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและชายฝั่งให้กับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คนเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในความสำคัญของผลประโยชน์ของชาติทางทะเลมุ่งเน้นให้เกิดความเข้าใจและให้ความร่วมมือโดยจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดสุดเขตชายแดนใต้ของประเทศไทยทางด้านฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนั้นมีความจำเป็นจะต้องมีการศึกษาสภาวะแวดล้อมความมั่นคงทางทะเลในหลากหลายมิติทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมุ่งให้ความสำคัญไปที่เรื่องของสถานการณ์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างไรในอดีตและนำมาวิเคราะห์ร่วมกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อนำไปสู่การประเมินสภาพสถานการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเลในอนาคตซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อการจัดการในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีประสิทธิภาพต่อไป นิตยาแสงมณีรายงาน พลตำรวจตรีพีรวัฒน์บุญลอยผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกเดินทางไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและรับฟังปัญหาความคิดเห็นรวมทั้งข้อขัดข้องโดยมีพันตำรวจเอกสุภชาติเวชพรผู้กำกับตม.จังหวัดนราธิวาสคอยให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม โดยในที่ประชุมผู้กำกับตม.นราธิวาสได้กล่าวสรุปผลการปฏิบัติงานในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากประเทศมาเลเซียใช้มาตรการกฎเหล็กในการปิดประเทศพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนเข้าตรึงพรมแดนควบคู่กับทางการไทยตลอดระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรตั้งแต่อำเภอสุขิรินทร์จดอำเภอตากใบเพื่อเป็นการสกัดกั้นการหลบหนีเข้าเมืองของแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในรัฐต่างๆของประเทศมาเลเซียรวมทั้งกลุ่มบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ไม่ผ่านการคัดกรองโรคที่อาจจะนำเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ระบาดในสองประเทศโดยในช่วงที่ประเทศมาเลเซียได้ใช้มาตรการกฎเหล็กในการปิดประเทศทางไทยได้ประกาศให้ด่านพรมแดนสุไหงโกลกเป็นจุดผ่อนปลนให้คนไทยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ด้วยการขออนุญาตให้ถูกต้องโดยผ่านการอนุญาตของสถานทูตและสถานกงสุลซึ่งมีคนไทยเดินทางเข้าประเทศถูกต้องตามกฎหมายจำนวน สามพันแปดสิบหก คนและลักลอบเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติที่ผิดกฎหมายจำนวน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน ซึ่งคนกลุ่มนี้จะถูกควบคุมตัวมาเสียค่าปรับและคัดกรองโรคตามกระบวนการ โดยในช่วงที่ผ่านมากลุ่มที่ลักลอบเข้าเมืองตามช่องทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจพบมีเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งติดเชื้อมาจากประเทศมาเลเซียแต่อย่างใดผู้บังคับการตม.หกยังกล่าวอีกว่าการลงมาในครั้งนี้ได้นำความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาระดับสูงในเรื่องของความเข้มงวดกวดขันของบุคคลต่างด้าวที่อาจจะฉวยโอกาสใช้ช่องทางธรรมชาติแฝงตัวเข้ามาภายในประเทศและนำเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาแพร่ระบาดซึ่งจะยากต่อการควบคุมซึ่งในภาพรวมนั้นตนได้มีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางเจ้าหน้าที่ของกองทัพภาคที่สี่และกอรมนส่วนหน้าในเรื่องของความร่วมมือในการสอดส่องดูแลและสกัดกั้นอย่าให้มีการเล็ดรอดเข้ามาในประเทศเป็นอันขาดซึ่งจะยากต่อการควบคุมโรคอย่างเช่นที่จังหวัดระยองที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกระลอกจนต้องมีการประกาศปิดสถานศึกษาหลายแห่งนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังต้องทำงานอย่างหนักในการควบคุมโรคให้อยู่ในวงจำกัด ดูอาริซายายิริรายงาน